เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ ซึ่งวันนี้เรายังคงเดินทางมาชมชอบชิมนะคะ เรื่องราวของงานเทศกาลสนุกฟิลิปปินส์หรือว่าฟิลิปปินส์แฟร์ สองพันสิบสี่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเรายังมีบรรยากาศควันหลงสำหรับคนที่พลาดโอกาสไปชมงานนี้ ซึ่งตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะจากท่านผู้ช่วยทูตด้านการเกษตรจากสถานทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย คุณแอนนาฮาเบฮุยลาค่ะ How do you do ค่ะ
I'm fine.
We know about the so many companies uh, try to do the business in Thailand, and he's mentioned to Sari Sari
Yeah. Well, Sari Sari Store is the only mini grocery
mm, grocery.
that has largely most of the Filipino products here in Thailand by a lot of Filipinos and some Thais
Uh-huh. Uh-huh.
that love our food.
Uh, yeah, yeah. So,
You will meet the owner later. We'll introduce her to talk about
okay, okay.
This is Lalaine
สวัสดีค่
สวัสดีค่
Tayo.
ะ สวัส
She's a
ะ
ดีค่ะ
Filipina, but has been here.
Filipino.
Yes.
Oh, so you can speak Thai as well?
Um,
นิดหน่อยค่ะ
Oh,
<laughs>
very clear ชัดเจนมากค่ะ So แนะนำได้ไหมคะ Could you introduce us about your products in the store?
Yes. Yes.
Yeah.
The- This area is all the seasonings that we use for cooking.
Seasoning. Yeah.
This is very popular to the Filipinos, the bagoong. It's a shrimp paste.
Bagoong. Oh, shrimp paste
Yes.
like a กะปิ
Yes, like something like a
กะปิ อ่า อ่าฮะ
yeah, but different. If we have a spicy and a regular. And this is usually used for dipping
อ๋อ Dipping.
the green mango.
the green mango.
Green mango.
Yeah.
Oh, just like a น้ำกะปิหวาน
Mm-hmm. Yes,
like that.
yes, yes, yes.
Uh,
This one is made from banana. It's a ketchup.
banana ketchup.
It's a banana ketchup.
Yes, yes. In Thailand, we have tomato, but we have banana ketchup made from
ไม่แปลกมากเลยคือว่าเอากล้วยมาทำเป็นซอส
yes.
This is for a dessert or
For dipping, uh, for dipping, and you can use also making
dipping for the main meal, main dish?
spaghetti. Yes,
Oh, spaghetti.
yes. For the sauce, yes.
It's like tomato sauce.
Oh, what was about the taste of this?
It's a
It's
Sweet.
sweet.
sweet and a bit spicy.
น่าสนใจมากค่ะ คือเขาใช้ซอสกล้วยใส่สปาเกตตี้ทานเป็นอาหารคาวแต่มีรสหวานและเผ็ด เออ แปลกดี อันนี้ very very
Yes,
unique.
unique. And this is salted shrimp fry. It's used for cooking.
เอาล่ะ อย่างน้อยวันนี้เราได้รู้จักเพิ่มเติมนะคะว่าอาหารฟิลิปปินส์เองก็มีความหลากหลาย แล้วก็โอ้โห so many dipping.
Yes.
uh, this is like a traditional น่าสนใจมาก
Yep.
very interesting, but not enough.
Yes.
Tomorrow we will talk about the my favorite. อยากรู้ไหมคะว่าดิฉันชอบทานอะไรในเวลาไปฟิลิปปินส์ต้องทานอันนี้
Okay.
ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ต้องทานอันนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามครัวอาเซียนวันพรุ่งนี้นะคะ แต่วันนี้เรารู้จักวัฒนธรรมการรับประทานอาหารคาวของชาวฟิลิปปินส์มากขึ้น ต้องขอบคุณมาก ๆสำหรับคุณแอนนาฮาเบปูเวลานะคะ ผู้ช่วยทูตด้านการเกษตรจากสถานทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย และคุณลาเลนซีทายโยเจ้าของร้านซาริซาริสโตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much
Thank you. Thank you.
นะ
Thank you.
เอาละค่ะหมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้ว พรุ่งนี้เราจะกลับมาชมชอบชิมกันใหม่วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรามาปิดท้ายวันนี้กับบรรยากาศแสนสนุกสดใสของกิจกรรม คาราวานหมูดำซีพีคุโรบุตะ อร่อยนุ่ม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 จนต้องบอกต่อ ซึ่งงานนี้ได้หนุ่มหล่ออบอุ่นขวัญใจสาวๆ อเล็กธีรเดช มาร่วมขบวนบรรจงปรุงเมนูอร่อยๆ ระดับพรีเมียม จากหมูดำซีพีคุโรบุตะ ทั้งรสสเต็กหมักพริกไทยดำ และล่าสุดกับรสหมักซอส hot and spicy ก่อนนำขบวนออกเสิร์ฟ ให้บรรดานักชิมย่านสีลมได้พิสูจน์ความอร่อยนุ่ม หอมฉ่ำ นุ่มๆๆจนต้องบอกต่อเลยทีเดียวค่ะ และขอแถมท้ายด้วยข่าวดี ใครที่อยากร่วมขบวนความอร่อยนุ่มอย่างนี้ เราจะมีคาราวานความสุขไปเสิร์ฟให้คุณได้ลิ้มลองกันอีก สี่สิบ จุดทั่วกรุงเทพ ติดตามข่าวดีกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบรนด์ ซี พี ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ